สวัสดีครับผม KyuKitty เองนะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงเพลงจากวง สุดอันตรายร้ายแรง Deftones ใช่แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึง เพลง Around the Fur นะครับจากอัลบั้มของ Deftones ที่มีชื่อว่า Around the Fur เหมือนกันนะครับตรงตามชื่ออัลบั้มเลย ซึ่งวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เพลง Around the Fur นะครับ ก็ Deftones นะครับปล่อยอัลบั้ม Around the Fur นะครับออกมา เป็นอัลบั้มที่2นะครับออกมาในปี 1997 นะครับอัลบั้มนี้นะครับเป็นผลงานที่สำคัญมากนะครับในการพัฒนาสไตล์ของวงดนตรีของเขานะครับซึ่ง อัลบั้มนี้ครับจะผสมผสานความหนักแน่นของเมทัลเข้าไปกับบรรยากาศที่ล่องลอยและอารมณ์ที่ลึกซึ้งนะครับแต่ว่า เพลง Around the Fur นะครับสื่อถึงความหลงใหลในความงามภายนอกและความว่างเปล่าภายในนะครับแบบว่าให้ feel แบบว่า เหมือนมีอะไรที่แบบดูหรูดูแพงแบบว่าโดยใช้แบบคำบรรยายเป็นขน fur นะครับเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและความเย้ายวนนะครับแต่ภายใต้ความสวยงามนั้นกลับซ่อนไว้ด้วยความว่างเปล่าและความไม่จริงใจเอาไว้ แล้วก็ผมวิเคราะห์นะครับก็เวลาเราฟังเพลง Around the Fur เนี่ยเพลงนี้เนี่ย มันทุกคนจะรู้สึกยังไง แบบว่าความรู้สึกเมื่อฟังเพลงนี้นะครับ เพลงนี้นะครับให้ความรู้สึกที่ผสมผสานระหว่างความหนักแน่นและความล่องลอยนะครับ เสียงกีตาร์แบบว่าออกแนวหนักๆหน่วงๆนะครับแล้วก็เสียงร้องที่แบบว่าจะประมาณว่ากระซิบหรือบางทีก็อยู่ๆก็ตะโกนอะไรอย่างนี้นะครับแบบว่าอาจจะแบบชิลๆอยู่ๆจะแบบดิ่งไปเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็มันก็จะแบบว่ารวมๆกันอ่ะมันก็จะแบบสร้างบรรยากาศที่เข้มข้นและเต็มไปด้วยอารมณ์อะครับแบบว่า เนี่ยเป็นจุดเด่นของ Deftones เลยที่ผมแบบว่าชอบวงนี้มากอะไรเงี้ย หมวดหมู่ของเพลงนี้นะครับก็ Around the Fur นะครับจะจัดอยู่ในแนว Alternative Metal นะครับแล้วก็ Nu Metal นะครับ หรือ ก็มีอีก Subgenre นะครับที่สามารถนำไปรวมได้ก็เป็น Post Hardcore นะครับ แบบว่าเป็น มีการผสมผสาน แบบว่าผสมผสานองค์ประกอบของ Metal นะครับและดนตรีที่ล่องลอยเข้าไปด้วยกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นออกมาเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรจะ masterpiece เลยนะครับ ไม่แน่นะครับคลิปอื่นผมอาจจะทำเพลงแบบว่าผมอาจจะมาพูดวิเคราะห์เพลงอย่างนี้เหมือน คลิปก่อนๆก็ได้นะครับเพราะว่า ช่วงอันนี้ก็เป็นงานส่งอาจารย์อีกเช่นเคยนะครับก็ งานต่อไปไม่แน่อาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นที่แบบเฟี้ยวกว่านี้ก็ รอดูกันได้นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการ analyzing เพลง Around the Fur ของ Deftones นะครับที่ผมเอามาพูดในวันนี้ก็ แล้ววันนี้ครับผมก็วาด รูปปกอัลบั้มของ Around the Fur นะครับก็เป็นรูปที่ผมวาดด้วยลายเส้นของผมเองนี่แหละก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับก็ ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย